อัปเดตปลาสลิดสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ เห็นฝูงปลาเล็กนะไม่รู้ว่า มองไม่เห็น ไม่รู้ว่ามันคือลูกปลาอะไรนะ ติดมากับผักตบหรือเปล่า ตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็คือระบบน้ำ โอเคแล้ว นะเพราะว่า มีกรองตัวนี้แล้วก็ มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะช่วย ทำให้น้ำไม่เน่าเสียเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยตอนนี้ นะเราก็แค่ มีเวลาวันหนึ่งก็มาเปิด น้ำทิ้ง นะครับ เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ตะกอนมันออก นี่นะครับ ก็ เปิดสักพักหนึ่งก็จะใสนะใสนี้ก็ก็คือ ปิดได้เลย อ่ะคราวนี้มาดู ปลาบ้างนะครับ ตัวเริ่มโตนะเริ่มโตแบบเสมอกันดี ตอนแรกๆนี่มี ตัวเล็กตัวโต ปัญหาก็คือ ให้อาหารไม่พอ นะครับ ให้อาหารไม่พอ เดี๋ยวปิดน้ำนิ่งๆก่อน ไม่ต้องปิดเปิดให้มันระบายออก จะได้ดูเห็นตัวปลา นี่ประมาณ สี่เดือนนะครับ สามเดือนกว่าๆ แต่สงสัยนี่คือมีลูกปลาอะไรลอย ยิบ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 ตรงนั้น ไม่แน่ใจเลยนะครับหรือจะเป็น ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าปลาสลิดไซส์ขนาด ประมาณสามนิ้วมือเนี่ย มันสามารถไข่ได้หรือยัง นะเห็นมี ปลาเล็ก หรือจะเป็นปลาไข่ปลาที่ติดมากับผักตบตั้งตั้งแต่เอาผักตบขึ้นมา อ่า อันนี้ นะครับ ผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่านอกจากไอ้ตัวกรองนะตัวกรองแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ย ที่ทำให้น้ำดีขึ้นก็คือ มันมี หอยขม เอ้ยไม่ใช่หอยขมหอย หอยโข่งหอยเชอรี่เนี่ยนะครับอันนี้ ก็ไม่ได้ปล่อยเหมือนกันมากับผักตบ มาตัวเล็กๆเท่านิ้วโป้เนี่ย นะครับ จน ตอนนี้น่าจะเกือบกำปั้นแล้ว แล้วก็ออกลูกนะออกลูกเต็มเลย น่าจะเป็นพันตัวมั้งเนี่ยเต็มบ่อนะครับ แล้วก็มี กุ้งฝอยที่ปล่อยไว้ก่อน ช่วยกัน ทำความสะอาดนะครับเก็บเศษอาหารที่หลงเหลือหรือว่า พวกขี้ปลาเนี่ย มันก็กิน นะครับ เศษผักเศษอะไรที่เหลือจากทำกับข้าวนะผมเอามาโยนก็หมดนะครับ ปลากินด้วยแล้วก็ที่เหลือก็คือ หอยซัดเรียบนะครับอันนี้เอาต้นหญ้า หญ้าที่อยู่ริมคลอง นะครับเด็ดมา ตอนนี้ก็ เหลือแต่ก้างแล้วเกือบหมดนะก็จะกินไปเรื่อยๆนะจนหมดเนี่ย อันนี้ไม้พุ่มผมก็ซัดเรียบเลยนะครับ แต่ที่ ดีเลยก็คือขอบบ่อเนี่ย สะอาดนะขอบบ่อสะอาดเลย ตะไคร่ที่เคยมี ไม่มีนะครับ ผมก็ได้แบ่งหอยฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้นนะไปทำความสะอาดตอนแรกก็ ขอบตะไคร่เขียวเต็มเลยนะครับ ก็ ดีนะผมว่าดี เลี้ยงรวมกันไม่มีปัญหาเลยนะครับกุ้งฝอย หอยเชอรี่ แล้วก็ปลาสลิด ดีด้วยนะครับทำให้ ขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ใน น้ำ ในก้นบ่ออะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ค่อยมี อีกอย่างก็มีกองช่วยนะครับมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยด้วย ก็แต่วันนี้จะมาลอง ให้อาหารนะครับ ดูว่า อาหาร วันนี้ผม ผสมกันนะครับดูไม่ออก เป็นปลาดุกแล้วก็ ปลา กินพืช เอาผสมเลย ตอนนี้ผมให้เยอะนะครับช่วงนี้ให้เยอะ ประมาณสามกรัม เมื่อก่อนให้กรัมเดียวนะ สามกรัมสี่กรัม อ่าก็ยังมีตัวเล็กปนบ้างนะครับ แต่ เริ่มโตมาเสมอกันดีแล้ว ฝั่งนู้นก็มีปลาอยู่นิดหน่อยนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบตัว มันซ้อนไปไม่ค่อยได้ มันตักไม่ได้ มันเร็ว ดูฝั่งนี้น่าจะเห็นชัด หอยเชอรี่นี่คือเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจับแบ่งไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ ช่วยเป็นเทศบาลนะ หอยเชอรี่นี่เป็นเทศบาลอย่างดีเลย สงสัยอย่างเดียวคือลูกปลาที่ มีเนี่ย จะเป็นปลาอะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น พวกปลาซิวหรือปลาอะไรที่ติดมากับผักตบนะ นะครับ ยิบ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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องคอยรอดูตอนมันโตนะครับ เออ บางทีอาจจะได้ ปลา อย่างอื่นนะ มาเลี้ยงในบ่อ น่าจะเป็นปลาที่เป็นลักษณะไข่ติดไว้กับผักเนี่ย นะครับ ติดไข่ติดมาแล้วก็ เพาะนะครับ กุ้งฝอยก็เยอะนะ ตอนนี้กุ้งเยอะมาก กินอาหารปลาเนี่ย อาหารปลาไม่ต้องกลัวเหลือเลยนะครับ เดี๋ยวกุ้งมา ตัวละเม็ด ตัวละเม็ดนี่ หมด แล้วก็ลูกกุ้งฝอยเพียบเลยตอนนี้ พอน้ำมันนิ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทุกอย่างมันก็ โอเคเลยนะ หอบมาเป็นเม็ดเลย แล้วมัน
รอบบ้านนั่นแดดกำลังดีนะ
ไปดูแอบดูใกล้ๆสิไอ้ปลาตัวเล็กเนี่ยมันยิบยิบเต็มบ่อเลยนะเนี่ย มันคือปลาอะไรกันแน่ น้ำมามันก็หนีนะ เดี๋ยวจะพยายามตักปลาฝั่งโน้นแบ่งมานะครับ เพราะว่าฝั่งโน้นมันมันเยอะ คือ บางคนอาจจะยัง ไม่รู้ว่าสองบ่อนี้ผมปล่อยเท่าไหร่นะครับ จริงๆบ่อนี้ไม่ได้ปล่อยปลานะ บ่อฝั่งนี้ ปล่อยบ่อนู้นบ่อเดียวสี่ร้อยตัวนะ ปลาสลิด หลังก็ เลยตัก แบ่งมาดูดูนะครับ อันนี้ลูกกุ้งฝอยนะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แต่ตาผมไม่เห็นเต็มขอบบ่อเลยนะ อันนี้ตัวโตๆก็ เวลากลางคืนนี่ ขึ้นมาเยอะมากนะครับ บางวัน ถอดปลั๊กถอดปั๊มเนี่ยนะ คือผมไม่ได้ถอดหรอก แต่ว่า ผมเสียบไฟไว้ นะครับ แฟนผมเขาก็ปิดสวิตช์ตรงนู้นมันก็ ปั๊มไม่ทำงานทั้งคืนนะลูกกุ้งนะ กุ้งจะลอยเต็มเลยนะ เดี๋ยว วันหลังนะ เดี๋ยวผมจะลองถอดไว้ทั้งคืน จะได้เห็นว่า กุ้งฝอยมัน มันจะมาลอยหัวเต็มเลย กุ้งก็ไปเทศบาลให้กับหอยนะ หอยก็เทศบาลให้กับบ่อ โอเคนะ หลายๆคนว่า เอ้ย มันเลี้ยงรวมกันได้ไหม อันนี้ผม ผมว่า ตอบได้เลยนะครับ ผมว่ามัน ได้แล้วก็ดีด้วย มาขโมยอาหารปลา ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็เยอะเลยนะครับ กุ้งฝอย นะ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเผื่อใครอยากลองเลี้ยงผม ผมว่ามันเลี้ยงได้นะครับ ลงทุนไม่เยอะด้วย อ่า ผมว่าพอได้กินเลยแหละนะ นี่อาหารนี้ที่ลอยๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวหมดนะครับเดี๋ยวหมด อืมอยากเห็นนี่ลูกปลาเล็ก จะได้ให้ให้ช่วยกันดูว่า มันลูกปลาอะไรที่ลอยๆปลาซิวหรือเปล่า ตัวยาว ลักษณะเหมือนตัวจะยาวๆ เดี๋ยวรอดูตอนมันโตนะครับ ก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าเออ เลี้ยงในบ่อ ที่เราควบคุม ได้แล้วก็ต้องควบคุมให้ได้เนี่ย สามารถเลี้ยงได้นะครับดีเลย นะ เลี้ยงเหลือรอดเท่าไหร่เราก็จับได้เท่านั้นนะครับถ้าในบ่อดินก็จะ อาจจะ จับได้ไม่หมดอะเนาะ อืมแล้วก็ เสี่ยงตัวเงินตัวทอง หรือถ้าไกลบ้านก็ พวกมา ตัก ขโมย นะ อ่าอันนี้อัปเดตให้ดูเท่านี้ครับ